ดูแลเธอจนกว่าวันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอยังยืนยันว่าฉันจะอยู่หากเธอมองใครไม่เจอ ไม่มีแผนร้ายใดๆอยาก
ไม่ถูกใจสิ่งนี้
แล้วสักหน่อยก็จะเดินไปอีกแล้วก็จะโดนควาย
ไม่ถูกใจสิ่งนี้
น่ารักแบบนี้
แจมอีก
อะไรนะ
เขาเรียกแจมอ่ะ
ครับลุง
ครับ คิดอะไรกันอ่ะ เออ เราเราประกาศแล้วกันไหมอ๋อยังยัง
อย่าเพิ่งน้อยใจสิลุง ไม่กลัวแล้วอ่ะ
น่ากลัวเลยเหรอ
ไม่กลัว
ไม่น่ารักเหรอ
น่ารักสิ
ไหนๆขายตุ๊กตาแล้วแวะขายเสื้อก่อนได้ไหม ฮะจริงเหรอ ก็ยังเปิดรับ pre-order อยู่นะจ๊ะถึงวันถึงวันที่สองนี้นะจ๊ะ ใครที่ยังไม่ได้หรืออยากซื้อเพิ่มก็ยังยังสั่งได้นะจ๊ะ
ผมเหรอ ผมไม่ใส่เสื้อ
อ้าวถอดดิ
นึกว่าจะดึงออกจริง
ก็ จะบอกว่า เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับ
โอ้โห
ยัง ยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์
ครับ
เราจะมีงานพิเศษให้กับทุกๆคนนะครับ ให้ได้มารวมตัวกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
เร็วๆนี้อยากรู้ก็ติดตามตามติดตามกันนะครับ ติดตามได้ที่ทาง One Connection นะครับ
ครับ
มองกล้องนะจะได้มีภาพที่สวยงามนะครับทุกคน
มองกล้องตรงกลางนะคะ
เห็นหมดนะ เห็นหมดนะ มา
อ่า ทุกคนมองตรง
เดี๋ยวขอพี่แจมถ่ายรูปหน่อยนะคะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน อ่าเรียบร้อย เรียบร้อย